อ่ะพี่เก้าพูดถึงการร่วมงานในวันนี้หน่อยครับแบรนด์หนุ่ยครับเป็นไงบ้างครับ
ดีใจมากๆเลยฮะอย่างที่พี่นุ้ยบอกแหละฮะว่า คนสมัยเนี้ยแบบว่าหันมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้ยินคำว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกดีใจครับ
ครับจากตัวเก้ายังมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงบ้างครับ
อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ตอนสัมภาษณ์ไปเมื่อกี้ก็ เป็นพื้นฐานของทุกๆคนเลยก็คือการออกกำลังกายครับผมแล้วก็การแบบว่าเลือกทานแต่สิ่งดีๆให้ตัวเองแล้วก็แบบว่าการดื่มน้ำอะไรเงี้ยผมเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำเยอะมากๆแล้วก็ ผมมีอีกเคล็ดลับหนึ่งในการแบบว่าดูแลดูแลสุขภาพจิตของตัวเองก็คือแบบผมจะเลือกแบบเสพแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเสพคำพูดคนรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สื่ออะไรเงี้ยแต่แบบสิ่งดีๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้แบบ ผม happy มากๆในแต่ละวันอะไรเงี้ย
อย่างอย่างเอาแบบอย่างอ่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมันเสริมช่วยเรายังไงบ้างเพราะว่ามัน มันเราผู้ชายเนาะบางทีการดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบละเอียดอ่อนหน่อย
ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คุณผู้ชายอย่างเดียวนะทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงหรือ ใครก็ตามฮะก็แบบว่าการใช้ชีวิตประจำวันเราผมคิดว่ามันจะมี การขาดวิตามินการขาดคอลลาเจนหรืออะไรเงี้ยตามวัยหรือว่าตามสิ่งที่เราได้รับอยู่แล้วการเลือกทานอาหารบางทีเราก็เลือกทานได้ไม่แบบครบห้าหมู่เลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแบบอาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยของเราบ้างอะไรเงี้ยครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเลือกทานโปรตีนเสริมเพิ่มเพราะว่า ในแต่ละอาหารมื้อหลักหรืออะไรเงี้ยผมบางทีผมก็เลือกทาน ได้ไม่มากอะไรเงี้ยผมก็ต้องหาตัวช่วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะฝากหน่อยสำหรับว่าใครสนใจอยากดูดีเหมือนเราเนาะ
ก็ฝากหนุ่ยของคุณนุ้ยไว้ด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์อาหารเสริมที่แบบว่าเน้นดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนยุคนี้เป็นไลฟ์สไตล์อีกไลฟ์สไตล์หนึ่งของคนสมัยใหม่นะครับผมฝากด้วยครับ
อ่ะพูดถึง
เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเสพแต่สิ่งดีๆแสดงว่าก่อนหน้านี้เราเจอแบบ
ครับ
มันเจออะไรมา
อะไร
เจออะไรมาอย่างนี้เหรอพี่เก้า
บ้าง
ไม่มันก็ไม่ได้เจออะไรมาบ้างหรอกครับมันก็เป็นแบบว่าเป็นปกติของคนเราที่แบบว่าเราสามารถเลือกเสพหรืออะไรที่ทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นได้อะไรเงี้ยบางทีแบบว่า มันก็มันทำให้ชีวิตมัน happy ขึ้นมากจริงๆนะครับบางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบ มันติดเข้ามาหรือเป็นภาพหลอกตาหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าหลอกหลอนเราอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าในยุคเนี้ยเนาะสังคมโซเชียลอ่ะ
เออ
ครับ
toxic อะไรมันก็เออ
มันมี มันมี toxic เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราจัดการตัวเองยังไงบางที
ใช่ใช่ บางทีมันก็ บางทีเราเลื่อนผ่านมันก็แบบมีเห็นบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่เราก็เลื่อนผ่านไวๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็จะแบบแต่แต่ละวันของผมผมก็จะเลือกเสพเสพแต่อะไรที่มันเป็นแบบว่าเป็นข้อคิดดีๆเป็นอะไรพลังงานเชิงบวกหรืออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆแล้วในในแต่ละวันพอเราเริ่มก้าวออกจากบ้านได้พูดคุยกับคน คนแรกยันแบบว่าอะไรเงี้ยยันคนสุดท้ายของวันในแต่ละวันที่เราออกไปเจอมันนะครับทำให้เราแบบว่าสังเกตตัวเองนะมันก็แบบว่าเราก็นำพลังงานด้านบวกไปเจอเขาด้วยเพราะบางทีผมรู้สึกว่า แต่ละคนเขาก็จะมีแบบว่ามีมีช่วงมีช่วงเวลาของเขาที่แบบมันมีเรื่องแย่ๆบ้างมีอะไรแย่ๆเข้ามาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพอเราเหมือนเราก็มีบ้างแต่ถ้าเราไปพูดอะไรเงี้ยไประบายให้เขาฟังไปบ่นให้เขาฟังอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบอาจจะต้องปรับอารมณ์ตามเรามันก็ทำให้เขาแบบยิ่งได้รับพลังงานลบไปด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนว่าเก้าพยายามจัดการตัวเองก่อนที่จะ
ก็มี
ใช่จัดการตัวเองก่อนเพราะว่า
ไปจัดการสิ่งสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนาะ
เพราะว่าผมเนี่ยต้องออกไปเจอคนแบบเยอะมากๆในแต่ละวันอะไรเงี้ยบางทีแบบถ้าเราไปแสดงพฤติกรรมแย่ๆไปปล่อยพลังงานลบใส่คนรอบข้างอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็แบบ เริ่มไม่ไม่ไม่น่าสนุกแล้ว
มันในสังคมปัจจุบันอะสังคมแบบบางทีแฟนคลับอะเนาะ
อืม
มันจะมีเรื่อง toxic เข้ามาเรื่องละเอียดอ่อนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราเราดูแลหรือว่าจัดการยังไงสำหรับในกลุ่มของพวกเราหรือว่าคนรอบข้างพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
จัดการยังไง สั่งผมอะ ผมกล้าพูดได้เลยว่าในบ้านในกลุ่มพี่ๆน้องๆแฟนคลับของผมเนี่ยไม่แทบไม่มีเรื่องอะไรพวกนี้เลยตั้งแต่ผมทำงานเริ่มทำงานตั้งแต่แรกๆเลยเป็นแบบว่าผมรู้สึกว่าเป็นพี่ๆน้องๆผมเนี่ยเป็นกลุ่มที่น่ารักมากๆไม่เคยมีพลังงานด้านลบหรืออะไรแบบนี้ให้ผมเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกดีมากแล้วผมก็อยากจะตอบแทนด้วยการแบบว่าเวลาทุกครั้งที่ได้เจอหรือกล่าวถึงอะไรเงี้ยผมก็อยากจะแบบว่านำพลังงานบวกของผมแบบให้คืนกลับไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือ
ให้เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันดีกว่าในการทำงานในแต่ในการต่อสู้ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย ครับผมอยากให้เป็นแบบนี้มากๆเลย
ก็คือชาวด้อมคุณภาพแน่นอน
ใช่ใช่ใช่น่ารักมากๆเลยครับ
อ่ะวันเกิด
วันเกิดเนาะ
เป็นไงบ้าง
วันเกิด
เออผ่านมาปีนี้เป็นไง
สามสิบปีปีนี้
วันเกิด
บ้าง
สามสิบเอ็ดขวบแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ สามสิบเอ็ด ไวมาก
เร็วมากเออ
รู้สึกว่าพอแตะเลขสามไปแล้วหลายๆคนก็บอกพี่ๆผู้ใหญ่หลายๆคนก็บอกว่า
กระดูก
เดี๋ยวมันจะวิ่งไวมากกว่าเดิมอีก
เออใช่
ก็รู้สึกตัวอีกทีก็อาจจะแตะเลขสี่แล้วหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกโตขึ้นมาอีกปีแล้วฮะทั้งแบบว่าทั้งด้านแบบความคิดหรืออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกเติบโตขึ้นเยอะมากๆรวมถึงแบบว่า
อืม
เอออายุในการทำงานอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกดีใจมากๆนะที่ผม เข้าปีที่สามสิบเอ็ดแล้วแต่ยังแบบว่าความรักจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับแบบ ยังรู้สึกว่าเพิ่มขึ้น ใหญ่ขึ้นทุกๆปีอะไรเงี้ย
ปีนี้มันมี moment อะไรบ้างไหมสำหรับตัวเองกับแฟนคลับ
กับแฟนคลับอะไร
ก็ได้มีโอกาสแบบร่วมทำบุญกันก็ดีใจมากๆที่แบบว่าปีนี้รู้สึกว่า คนเพิ่มมากขึ้นจากแบบว่าจากเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าจัดเป็นการทำบุญเริ่มแบบว่าเริ่มต้นจากคนกลุ่มเล็กๆจนมาปัจจุบันนี้ก็แบบว่าล่าสุดไปทำบุญด้วยกันตอนเช้าก็มีประมาณแบบสี่ห้าร้อยคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมาก
โอ้โห สี่ห้าร้อยนี่คือต้อง
สี่ร้อยเลย
ๆใช่
ปิดฮอลเลยนะ
เออ
ใช่
เป็นไงบ้างเพราะว่ามันความรู้สึกเราเนาะเราให้ของขวัญอะไรตัวเองไหมสำหรับปีนี้เออ
ปีนี้เนาะ
เอาจริงยังไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยนะ
หรือหรือมีสิ่งที่เราอยากอยากได้ไหมหรืออยากเออให้มันเป็นของ
หรือว่าคิดไหมว่าอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งสิ่งที่ผมก็คงเป็น
ขวัญเราเหอะ
ผมคิดว่าผมก็โตขึ้นมาถึงปีที่สามสิบเอ็ดแล้วผมก็คงคิดว่าจะ จากที่จริงจังอยู่แล้วกับการทำงานหรืออะไรเงี้ยก็คงจะแบบว่า อ่ะมันแบบว่ามาถึงช่วงแบบ เกือบกลางแล้วอ่ะเกือบวัยกลางแล้ว
เออ
ก็รู้สึกว่าอยากจะแบบจริงจังให้เพิ่มมากขึ้นตั้งใจมากขึ้นโฟกัสให้มากขึ้นใช้สติให้มากขึ้นในการทำอะไรเลย
อืม ครับ
แล้ววัตถุล่ะวัตถุล่ะ
ใช่ วัตถุเหรอ
สิ่งของอะไรเงี้ยมีอยากได้ไหมครับเออ
เออ
วัตถุยังไม่ได้คิดเลยอ่ะเอาคงคิดว่าเป็นถ้าเดี๋ยวช่วงเนี้ยแหละ ถ้าเจออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบว่าเอออยากให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองก็คงแบบ
อ่า อ่า
อาจจะเลือกสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาหอบเค้กมาเซอร์ไพรส์เรานะ
เออ
แต่ว่ามีเออ
มีนะ
ก็แรกๆเลยนะ
เออเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุด
เออ เป็นไงบ้าง
เกินไหมเกิน
เองแหละ ก็แรกๆเป็นไงบ้างตอนนั้นเออ
ก็แรกเออ
moment นั้นเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจแหละครับดีใจแหละฮะก็ ดีใจดีใจมากๆเพราะว่าก็ เราพูดถึงอะไรกันเนี่ย
อ่า
เออเอาพูดง่ายๆเลยว่าเขามา
ไม่เอ่ยชื่อไง
ก็มาเซอร์ไพรส์เรา
เซอร์ไพรส์ป่ะเอาเขาเรียกว่ามา
ก็
ไงเออ
เซอร์ไพรส์ได้ไหม
เซอร์ไพรส์แหละฮะ
เชียร์
ก็วันนั้นคิดว่ามันมันยังห่างไกลวัน
เออ
หลายอีกหลายวันมากๆก็คง ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะจะได้เค้กตั้งแต่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มีน้องแล้วก็พี่หมอดาเนี่ยแหละเอาเค้กมาให้ของขวัญวันเกิดมาให้ดีใจมากๆครับ
เขาอวยเขาอวยพรอะไร
เขา
เขาอวยพรหรือพูดอะไรกับเราไหมครับ
ให้เราบ้างปีนี้
น้องก็บอกว่าขอให้ ให้มีความสุขมากๆแล้วก็แบบว่าเจริญเจริญใช่อะไรอย่างเงี้ยแหละฮะก็แบบ
เพราะในในเออในคอมเมนต์น้องก็มาคอมเมนต์เหมือนกันเลยอย่างเงี้ย
แฟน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 ๆเขาก็เชียร์เออ
ครับผมก็
เชียร์
ก็ดีใจแหละครับดีใจดีใจมากๆแหละที่แบบว่าเวลาเราสนิทกับใครอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาเป็นคนแรกๆหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมา
แต่เวลาคนเชียร์เราพูดเราเขินไหม
ยังเขินอยู่ไหมเอาจริง
เออเกิด
ก็เขินแหละครับ
เออแต่สังเกตได้เลยพอพูดถึงชื่อน้องเก้าก็จะแบบว่าเออเปลี่ยนเขินดูไหมเอออะไรอย่างเงี้ย
ๆอากาศมันเลยร้อนทันทีเลยหน้าเราเริ่มแดงแล้ว
อากาศมันร้อนทันทีอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าสีของแบบว่า
อ่ะเออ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 
เสื้อตัวไหนด้วยฮะมันสะท้อนขึ้นมา
เอาเนี่ยเอาไปได้นะไปได้
เออ
มันมีโอกาสที่แบบจะจะบอกจะพูดจีบเขาหรือยัง
เออ เออ
อะไรนะฮะ
มันมีโอกาสที่จะบอกจีบเขาหรือยัง
ตอนนี้ยัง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 สนุกแล้วก็ยังมีความสุขดีกับความสัมพันธ์นะตอนนี้ฮะ
แล้วถ้าก้าวจีบเขาพวกพี่จะรู้ไหม หรือเก็บไว้เป็นความลับ
รุนขึ้นไหม ได้ไหมหรือ
ผมคงคงไม่บอกเร็วหรอก
เออรอให้ติดเลย
อ๋อ ได้ติดเลย อย่างแรงเชียร์
แต่เหมือนเขาก็เหมือนเขาก็เริ่มแบบเปิดโอกาสให้แบบความรักแล้ว
ใช่ไปถามพี่มาพี่
มีเปิดโอกาสด้วยเหรอ
เปิดโอกาสให้ตัวเอง
ไปถามพี่พี่เขาบอกว่าเขา
เออ
เออ
อ๋อ
ก็โอเคเขาก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือน relax ขึ้นความสัมพันธ์เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ปล่อยให้เป็นไปเรื่องของอนาคตแล้วกันครับผมก็ยังให้คำตอบหรืออะไร ไม่ได้จริงๆ ใช่แต่ตอนนี้แบบว่ารู้สึกสนุกดีที่แบบว่ามีน้องทำงานอยู่ตรงข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ยแบบสนุกมากๆไปเจออะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ยังยังรู้สึกดีมากๆแล้วสนุกด้วยทุกครั้งที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะบอกอะไรกับ partner คนนี้ไหมสำหรับตัวเก้าเอง
ก็ ช่วงนี้ฝนตกนะครับดูแลตัวเองให้ดีๆนะฮะเป็นห่วงครับ
เออ
กางร่มด้วย
เออ
เออ
จริงๆมันมีโอกาสพัฒนาไหมครับ
โอกาสเออ
อะไรนะครับ
มีโอกาสจะพัฒนาไหม เรา
มันก็พัฒนาขึ้นทุกๆปีแหละครับ ใช่มันก็มีอะไรที่แบบว่า
หมายถึงแบบ
advance ขึ้นทุกๆปี
เวลาจีบเราต้องดูไหมหรือว่าให้พวกพี่ดูจากการกระทำ
เออ
จริงๆดูจากการกระทำอย่างเดียวมันคงไม่ได้หรอกมันก็ดูแบบหลายๆอย่าง
อืม
ผลลัพธ์
เลย
คนรับอะไร
ใช่ดูผลลัพธ์มากกว่า
แต่เพื่อนๆในแก๊งเราเขา cheer up กันเยอะนะ
ก็เออเชียร์คู่เรานะเก้า
ที่ไปเจอมาหลายคนเขาก็แบบเขาก็แอบ
เออ
cheer up อยู่นะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการแซวฮะเท่าที่ผมสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วอะไรที่เรายังเขินเขาอยู่
รับสุด
ความสวย
ก็ หลายๆอย่างน้องก็แบบว่าโตขึ้นทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็สวยมากขึ้นน่ารักอยู่แล้วก็น่ารักขึ้นไปอีกแบบว่าอยากเจอวันแรกๆอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเดี๋ยวนี้นะแบบว่าโหนิสัยน่ารักมาก
โอ
เอ้
อะไรอย่างเงี้ย้
ย
ย
เขาสวยขึ้นเยอะมากเลยนะเก้านะเออสวยเยอะมาก
ใช่ สวยเยอะมากโตขึ้นแหละฮะโตขึ้นแหละเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งสวยมาก
ใช่ ใช
เออ่จริง
ขึ้น
ไม่ใช่หนึ่ง
ฮะ เล่าให้พวกพี่ฟังครับ
อ๋อ
เล่าให้ทุกคนฟังด้วย
อ๋อเราเราเราว่าความประทับใจของน้องเออ
ใช่ใช่ เพราะว่าเราก็เห็นน้องมาตั้งแต่แบบว่าตอนเริ่มโปรเจกต์กันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนี้ก็รู้สึกเห็นเห็นพัฒนาการหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วความโก๊ะโก๊ะกะของเขาล่ะเรายัง
อ่ะอ๋ออันนี้
เรายังมี
น่ารักของเขาไหม
ยังน่ารักอยู่ครับอันนี้ยังมีอยู่เหมือนเดิมด้วยฮะอาจจะเพิ่มมากขึ้นด้วย
เออ
ยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งโก้อยู่เหมือนเดิมครับ
เออ
เออ
ฮะ
อ่ะอัปเดต meeting ต่างประเทศบ้างเป็นยังไง
meeting ต่างประเทศหน่อย
meeting ต่างประเทศเหรอฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับก็จะมีแบบทริปไปเที่ยวประเทศจีนก็เป็นแบบ first ครั้งแรกของผมเลยการไปเยือนจีนก็ไปเที่ยวเป็นเป็นทริปแหละครับไปเที่ยวกับกลุ่มพี่ๆน้องๆแฟนคลับฮะน่าจะสนุกมากแน่นอนเลยแล้วก็แบบว่าอยากไปสัมผัสอากาศแบบช่วงหน้าหนาวของประเทศจีนอยู่แล้วอะไร
ทำไมเราเลือกที่ไปจีนครั้งแรก
แล้วไปจีนเลือกเพราะ
ครั้งแรกเลย
ก็ยุโรปเคยไปมาแล้วหลายๆประเทศเคยไปมาแล้วในแถบเอเชียอย่างเงี้ยแล้วเป็นจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆแล้วแบบว่าธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆอีกที่หนึ่งของโลกก็เลยอยากไปเยือนสักครั้งก็เลยแบบว่าเสนอทางพี่ๆเขาไปแล้วก็พี่ๆเขาก็เลยจัดให้สมใจผมเลย
อืม อ๋อ
ใช่
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวเตรียมแพ็ค
เพราะว่าเราบอกว่าเราอยากไป
ตอนนี้ผมเลือก F ชุดรอเลย
โอ้โห
ทั้งแบบชุดแบบ เดินเที่ยวเล่นชุดแบบไปเที่ยวแบบธรรมชาติหรือเที่ยวในเมืองอะไรแบบนี้
คือรูปรอบนี้ก็คือเต็มที่แน่
อืม จะเต็ม
เต็มที่แน่นอนครับ
เอออ่ะเดี๋ยวรอดูนะ
โปรเจกต์ละคร
ครับผม
โปรเจกต์ละครยังไงแย้มแย้ม
มีอะไรอัปเดตไหม
โปรเจกต์
spoil หน่อยนิดนึง
หลายคนรอค่ะ
เออรอลุ้นเก้า
อันเนี้ย ยังพูดไม่ได้จริงๆครับยังพูดไม่ได้จริงๆแต่หลายๆจริงๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะแอบรู้มาบ้างแล้วแหละแต่ก็แบบว่า
หรอ
ขอขอแบบว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยอะไรเงี้ยเร็วๆนี้จริงๆครับก็จะมาเล่าให้ฟังมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเลย
มันจะเปลี่ยนหรือแตกต่างอะไรไปจากเดิมที่เราเคยเห็นเก้าเล่นกันไหมครับสำหรับเรื่องนี้ ขอเรื่อง
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะรู้สึกว่า เป็นบทที่ challenge ตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ อาจจะต้องแบบว่าเพราะว่ามันจะมีทั้งสอง part ในช่วงแบบในช่วงตอนที่แบบว่าเป็นทั้งวัยรุ่นด้วยแล้วก็ตอนโตด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะมีแบบว่าพัฒนาการของตัวละครที่แบบว่า จากอาชีพหนึ่งสู่อาชีพหนึ่งหรือว่าจากวัยหนึ่งสู่วัยหนึ่งมันก็ต้องแบบว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเพราะว่าปกติเราเล่นมาก็จะเป็นแบบว่าวัยรุ่นหรือทำงานเลยหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็จะแบบ
ก็ฝากติดตามกันเนาะ
ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคขอบคุณเก้าครั
โอเคจ้าเก้า insert ค่ะ
ครับขอบคุณพี่ๆมากครับ
บที่ถ่ายรูปนะ
ลูก
ขอให้ไม่ติดฝนกันนะครับ
ถ่ายรูปแล้ว
อ๋อตกไปแล้วจ้า
เอาอยู่แล้วเหรอ
ไม่รู้ตกอีกหรือเปล่าเนี่ย
Welcome to Star Society.